สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายจากโหรโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายประเทศไทยไว้ดังนี้ ซึ่งพิธีกรถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าจับตามอง โหรบอกว่าดาวศุกร์ที่จะเข้าราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลทุกด้านทั้งโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการเมืองจะเริ่มต้นความขัดแย้ง ขณะที่ดาวเสาร์ย้ายวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้สำคัญเพราะ ดาวเสาร์หมายถึงบุคคลที่มีอำนาจ อาจเป็นนักการเมืองหรือคนในเครื่องแบบ น่าจะมีการเคลื่อนไหว อาจจะความเห็นขัดแย้งกัน แนะนำว่าควรจะมาคุยกัน ส่วน สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมือง น่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง น่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง จะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ก็ได้ อาจจะมีการนองเลือดและมีการเปลี่ยนแปลง ประเด็นถัดมาถามถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้าง โหรโสรัจจะตอบว่าไม่ควรประมาท เพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้ว แต่จะกลับมาใหม่ เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไป ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อน แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย และเริ่มระบาดในประเทศเราประมาณช่วงกุมภาพันธ์และมีนาคม น่าจะมาจากอากาศมากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคล ผมเคยทำนายไว้ว่าโควิดจะกลายสายพันธุ์ คนจะติดภายในหนึ่งวันและเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าเป็นไปได้ แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่มันเป็นเชื้อที่เราเคยเจอเคยพบมาก่อน ก็สามารถหาทางแก้ไขมาตลอด เราจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่าย ท็อปนิวส์ ข่าบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธา ธนาธร ยิ่งกด ยิ่งโต พรรคลุงป้อมแตก ลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฝืนยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งได้โพสต์อย่างน่าสนใจ ทำเอาผู้คนต้องมาดูคลิปกันบ้างเลย ลองเปิดไปดูช่องท็อปนิวส์เล่นๆ เขาให้หมอนิด หมอดูชื่อดัง มาทำนายดวงของทีมพิธา หมอดูบอกว่ายิ่งกดพรรคก้าวไกล ยิ่งโต ถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธา ยังไงก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรไปไม่เป็นเลย ในด้านของชาวเน็ตก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ออกมาคอมเมนต์กันอย่างมาก อย่างเช่น คนแรกคอมเมนต์ว่าเรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะแต่พอหมอดูยังพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้ คนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องดวงแต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียงอย่างการใช้ คิว อาร์ Code ด้วยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าและปิดท้ายพิธีกรก็ต้องมาให้กำลังใจคนดูก็เขาพูดตามดวงอะนะฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอุตส่าห์ให้หมอดูมาหวังจะปลอบใจคนดูแต่กลายเป็นหดหู่กว่าเดิมฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า Top News คือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษาพอไปอีกโรงพยาบาลเขาก็ไล่ให้ไปที่อื่นชีวิตบัดซบมากไม่มีที่ลงถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชิญหมอดูมาอีกเพราะจะเป็นเราที่เจ็บเองฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงแล้วหมอคือส้มแต่ออกตัวแรงไม่ได้ระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุก หมอปลายผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายแพรกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่าหลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านโยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านโยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาว จะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่โล่งกว้าง เพราะมันจอดง่ายลงง่าย สำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น หมอลักษณ์ฟันธงชี้ ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตายน่ากลัว ใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดัง หมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทย ก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียล มีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยและจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดมิใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาต้องรู้ว่าในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัวผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนาน กับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นข่าวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเปลี่ยนแปลงสุดสะพรึงในรอบ สามสิบ ปีโดยอาจารย์พินโย พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติดาวเสาร์ย้ายเหตุร้ายมา วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์ย้ายในรอบ สามสิบ ปี จากราศีมังกรไปราศีกุม ซึ่งพระเสาร์มีบทบาทสำคัญทางการเมือง เป็นเจ้าเรือนชะตาที่สิบ การที่ดาวเสาร์ย้ายราศีจากราศีมังกรซึ่งเป็นเกษตรไปสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นมูลเกษตร ดังนั้นพระเสาร์ยังให้คุณ แล้วภพที่ดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ใหม่ คือภพลาภะแปลว่า ความสำเร็จ รายได้ ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็จะมีการบริหารราชการแผ่นดิน นำมาซึ่งผลประโยชน์นำรายได้เข้ามา ประเด็นถัดมา ดาวมฤตยูโรคใหม่ คลังแตก แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวมฤตยูย้ายจากดวงเมือง จะเกิดอะไรขึ้น ท่านโหรตอบว่า มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทยถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุ อยู่ๆมันก็เกิด และการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง เพราะมฤตยูนั้นจะอยู่ราศีเมษถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจะเข้าสู่ราศีพฤษภ คือเรือนการเงินการคลัง และอยู่ยาวและย้ายออกวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่ยาว เจ็ด ปี ดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง การปริวัติเงินตรา การค้า เกิดอย่างรุนแรง จะบอกว่าดีก็ดี เพราะมีของใหม่ ระบบใหม่ขึ้น เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยี แต่ที่เราสนใจคือ มฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมือง การถอยหลังมาแบบนี้ ปกติจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำแบบเดิม เราจึงจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษ มีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม คนตายเยอะ พอตอนหลังค่อยเบาลงมา จากกระทั่งมฤตยูย้ายราศีจากราศีเมษทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง แต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของโรคภัย สุขภาพอนามัย